จับขาให้พ่อจับขาตัวเองเนี่ยจับขาตัวเองเนี่ย จับขาตัวเองได้ไหมเนี่ยขอจับตรงนี้ได้ไหมอะไรล่ะจับขาจับขาตัวเองเนี่ย ฮะ ขอกินกาแฟได้ไหม อ้าย ขอจับขาตัวเองได้ไหมจับขาตัวเองเนี่ยหวงหวงขาพ่อเหรอ เนี่ยจับนี่จับนี่ได้ไหมจับนี่ได้ไหม จับนี่ เป็นอะไรวะเนี่ย ตกใจอีกแล้ว เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรน้องมาขอกัน มาคุยกันก่อนเป็นอะไรมาคุยกันก่อน